Bass in your face.
สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับช่อง Man See Car นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Everest นะครับ ตัวท็อปนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปขับสองครับผม ราคานะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ bi-turbo ครับผม สิบ speed เครื่องเดียวกับตัว Titanium Plus สี่คูณสี่เลยครับ แรงม้านะครับ เท่ากันเลย สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ห้าร้อย บิดนิวตันเมตรนะครับผมก็จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คันนี้นะครับจะเป็นสีนะครับเทาดำนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็นสีใหม่ของเจ้าเต้าทางตัว Ford เลยครับ ก็คือทุกคนนะครับเรียกร้องกันว่า เมื่อไหร่ Ford จะมีตัวสีเทาดำนะครับ ตัวนี้นะครับเขามีมาให้แล้ว พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นแบบ Ford แบบ แอล อี ดี ครับผม ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีเงิน นี่ฮึบนี่นะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยครับผม เป็นกล้องรอบคันไปเลย พร้อมกับเจ้าตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ที่เป็นเรดาร์อยู่ตัวนี้นะครับผมนี่ด้านข้างนะครับ นี่ จะมีคิ้วล้อนะครับ มาให้นะครับ ติดจากตัวรถมาเลยและเย็บแม็กยางนะครับ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผมนี่ด้านข้างนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกเลย bi-turbo นะครับผม รุ่นนะครับ เป็น Titanium Plus นะครับผมขับสอง ก็มีทุกอย่างนะครับ เหมือนขับสี่ยกเว้นระบบสี่คูณสี่เท่านั้นเองกล้องรอบคันก็มีมาให้ ภายในนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สีเงินโครเมียมมาให้แล้ว ตัดนะครับ สวยมากเลย ด้านข้างนะครับ นี่ภายในนะครับ จะเป็นแบบ Ambient Light ครับห้องโดยสาร กว้างมากครับผม ข้างในเป็นห้อง Ambient Light นะครับผม แล้วก็หน้าจอครับ ขนาด สิบ นิ้ว เหมือน Raptor เลยครับ นี่ฮะก็จะบอกตัว น้ำมันครับผม ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับผม แล้วก็ความร้อนเครื่องยนต์ หน้าปัดนะครับหน้าว่านวัดนะครับ เครื่องยนต์รอบ อันนี้เป็นไมค์ครับผมดิจิตอลอันนี้ก็จะมีระบบพวก Lane Keeping นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถกดได้เลย หน้าจอนะครับ สามารถดูได้นะครับ ว่าลมยางเราเท่าไหร่อะไรยังไง นี่เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อม Bluetooth ยู เอส บี ได้หมดเลยครับผมตัวนี้ เกียร์อย่างที่ผมบอกไปเกียร์สิบ speed นะครับผม มาพร้อมกับที่ชาร์จ Wireless Charger ตัวนี้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้ทั้งหมด สี่ โหมดครับผม นี่ เบาะนะครับ โหเขาทำ texture มานะครับ นุ่มนะครับ รับมาก นี้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผม หกทิศทาง พร้อมกับตัวดันหลัง นี่ และตัวนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ทั้งหมดมาให้แล้ว สีเทาดำนะครับ ผมบอกเลยว่า สีใหม่ถูกใจวัยรุ่นไทยแน่นอนครับผม หรือถูกใจผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านแน่นอนครับตัวนี้ เพราะว่า ออกสว่างก็จะดูเท่ไปอีกแบบครับ กลางคืนก็จะดุๆหน่อย ส่วนไฟนะครับ นี่ฮะ ไล่มาเลย เหมือนไฟท้ายมัสแตงมากเลยครับตัวนี้ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์นะครับ kick sensor มีหมดครับผม ตัวนี้ครับ นี่ภายใน ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ เราก็แถมแบบพรมปูกระดุมมาให้นะฮะ อันนี้คืออย่างดีเลยครับผม แล้วก็ระบบหลัง จะเป็นตัว ไฟฟ้าทั้งหมดครับ แถวหนึ่งแถวสามไฟฟ้าครับผม แถวสองยัง manual อยู่ พร้อมกับ ไอโฟร์ Fix นะครับ เป็นระบบเหมาะสำหรับรถครอบครัวมาให้ครับผม ตัวนี้นะครับดีมาก มีกันหนีบด้วย เบาสบายครับ เหมือนไม่โดนอะไรเลย เป็นเหมาะกับรถครอบครัวจริงๆครับผม เพราะว่าถ้าเด็กเข้ามาอยู่ในช่วงปิดประตูหลังอย่างเงี้ยฮะ อันตรายแน่นอนครับ แต่รุ่นนี้เขามีการคิดและออกแบบมาให้แล้ว สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เอ่อท็อปขับสอง ถ้าสมมุติถ้าเราไม่อยากได้เอ่อ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เจ้าตัว Everest Titanium ตัวนี้นะครับ โทรมาหาเบอร์แมนได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจนะครับ หรือเอ่อ Facebook นะครับ ตัวนี้ นี่ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ